สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และเราก็ยังคงอยู่ใน Event StarCraft Evolution League ครั้งที่ 2 เช่นเดิมนะฮะในรอบ 8 คนนะครับผม ซึ่งวันนี้นะฮะเราอยู่กับคุณ Rebellion นะฮะเล่นเป็น Protoss ภาค 2 นะครับสีน้ำเงินนะอยู่ฝั่งซ้ายบนนะครับผม ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะฮะคุณ Liquid Skill นะ ซึ่ง <coughs> ชื่อก่อนหน้านี้เนี่ยเขาใช้ชื่อว่า Skill Loss นะก็คือคนเดียวกันนั่นแหละครับแต่ว่าผมขออนุญาตเรียกว่า Liquid Skill ไปเลยแล้วกันนะ จะได้เข้าใจกันง่ายๆนะเล่นเป็น Protoss จากภาคแรกนะ สีแดงอยู่ฝั่งขวาล่างนะครับผม ตาแรกนี้อยู่ใน map Ocean Born LE กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอเค ตานี้ก็จะเป็นProtoss ปะทะ Protoss ด้วยกันเองนะฮะ แค่อยู่กันคนละภาคแค่นั้นเองนะฮะ ก็มาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็กำลังจะเปิดบ่อแก๊สนะฮะ แล้วทำไมสร้างแก๊สแล้วมันบ่อมันยุบลงไปวะเนี่ย Gateway นะครับ Gateway ก็กำลังมามาแล้วนะฮะ ต่อไปต้องเปิดเป็น Cyber Core แล้วนะฮะ ไปสร้างไว้สักไกลเลยนะอ่ะแต่ว่ามันจะมีข้อจะเรียกว่าน่ากังวลได้ไหม ก็น่าจะเรียกได้แหละสิ่งที่น่ากังวล สิ่งที่น่าจับตามองอยู่อย่างหนึ่งก็คือ Protoss ภาค 2 เนี่ยมี mechanic warp in นะฮะ ก็คือการใช้ gateway แปลงร่างเป็น warp gate แล้วก็ warp unit ลงในอาณาเขต pylon นะฮะ ซึ่งตรงนี้แหละฝั่งสีแดงที่เป็นภาคแรกเนี่ยเขาจะป้องกันยังไงนะ ถ้าหากว่าฝั่งสีน้ำเงินคิดที่จะเล่น spam warp ขนาดนั้นนะฮะก็มาดูกันนะฮะ แต่ว่าที่แน่ๆตอนนี้นะครับ Zealot กำลังไล่จิ้ม probe อยู่นะฮะเนี่ยว่าไงครับหนีขึ้นมาบนนี้ได้อยู่นะฮะ โอเควาง pylon เพิ่มเติม Cyber Core มาแล้วนะครับ ฝั่งสีแดงกด Dragoon ออกมา 2 ตัวนะฮะ ตอนนี้ Cyber Core ฝั่งสีแดงก็ research Singularity Charge เพิ่มระยะยิงให้กับ Dragoon อยู่นะฮะ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินก็เปิด Warp Gate นะครับ หมายถึง research นะฮะสร้างเป็น Stalker 2 ตัวนะฮะแล้วตรงนี้อันนี้อะไรนี่ Robotic Facility โอ้โห เล่นอาวุธหนักเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะ เพราะว่าฝั่ง StarCraft ภาคแรกนี่ unit ค่อนข้างอึดนะฮะตรงนี้ Probe Zealot โล่ 70 เลือด 100ส่วน Dragoon โล่ 80 เลือด 100 โอเค ตรงนี้ ยังไงครับStalker ออกมาแล้วนะ แต่ว่าเมื่อกี้นี่รู้สึกว่าจะกด cancel ป่ะ น่าจะเอาทรัพยากรคืนเพื่อที่จะมาเปิดตัว Sentry นะ โอเค ตรงนี้ Robo มาแล้วนะครับ ยังไงครับ ตรงนี้อุ้ยเอา Zealot นำหน้าเลยนะ ฝั่งสีแดง ตรงนี้ Warp Gate ยังไม่เสร็จเลยด้วยนะแล้ว Dragoon มันยิงแรงนะครับ โอ้โหจะยังไงล่ะครับเนี่ยฝั่งสีน้ำเงิน ยิงเอา sentry ออกมาแล้วแตกสิครับลักษณะนี้อุ้ยยังไม่แตกรอดด้วยนะยังไงครับ Dragoon ไปยิงไม่ได้นะติด Stalker นะครับจังหวะนี้เอาวาง force field เราทุยลิ้นพันกันแล้ว Zealot แตกไปนะฮะ จังหวะนี้ฝั่งสีแดงอาจจะต้องเล่นเกมเร็วหน่อยนะฮะเพราะว่า warp gate เขาใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินยังมี gateway น้อยน้อยเกินไปอยู่นะเนี่ยแล้วตรงนี้ สลับกันนะครับโอ้โหแล้วตรงนี้ยังไงครับ Stalker ไม่น่ารอดนะฮะจังหวะนี้ Dragoon บึ้มไป Stalker แตกนะฮะสรุปเหลือ Dragoon อยู่ตัวหนึ่งนะฮะ แต่ตรงนี้เอา Immortal มาแล้วนะฮะ Dragoon เวอร์ชันอัปเกรดนะฮะตามเนื้อเรื่องนะครับผม <laughs> ไล่ออกไปได้นะครับโอ้โห Singularity Charge Complete แล้วนะครับฝั่งสีแดง Dragoon ก็จะมีระยะยิงที่ไกลขึ้นแล้วนะฮะจังหวะนี้ ตรงนี้ว่าไงครับ Sentry ออกมาแล้วมายิงหินไม่ยิงให้แตกโอเคเอาให้แตกนะฮะจังหวะนี้เปิด base 2แล้วด้วยนะฝั่งสีน้ำเงินครับแต่ว่าสีแดงนี่มาก่อนนะ ตรงนี้นะครับ gateway เพิ่มเติมอีก2หลังตรงนี้เป็น Robo นะฮะ Robotics Facility นะ Facility นั่นแหละ เสียงอะไรใครทำอะไร ระเบิดตุ้มตั้ม อ่ะยังไงก็ตามนะครับตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินกด Immortal มาอีกตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็มี Warp Prism แล้วด้วยนะเป็นยานขนส่งที่สามารถกางอาณาเขต Pylon ได้นะ ก็มาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้ฝั่งคุณ Liquid Skill ฝั่งสีแดงส่ง probe ออกไป scout เพิ่มเติมนะเก็บข้อมูลนะครับก็วิ่งสวนกันเลยนะ ตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินกลางเลยนะครับแล้วก็ warp ลงมานะเป็น Zealot กับ Stalker แล้วก็ Sentry เพิ่มเติมนะ Sentry นี่มีตั้ง3ตัวเลยนะครับเอามาวาง force field ก็ได้นะ กลาง Guardian Shield ก็ได้นะ จังหวะนี้ฝั่งสีแดงไว้ครับ ปะทะกันแล้ว โดน force field ไป2นะฮะ หนีกลับมาได้อยู่นะครับแล้วตรงนี้มี shield battery แล้วด้วยนะครับเป็น custom model ที่สวยงามมากนะฮะ ตรงนี้ยังไงถอยกลับก่อนนะฮะ ฝั่งสีแดงตอนนี้ กด shuttle มาเอา cancel ไปนะครับสลับเป็น Reaver ก่อนนะจังหวะนี้ เอา unit ต่อสู้ก่อนนะฮะ unit support หรือว่าขนส่งนี่ยังไม่จำเป็นนะฮะ จังหวะนี้ต้องกันบ้านให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็มีการ research เพิ่ม damage ให้กับ Scarab ด้วยนะที่ Robotic Support Bay นะ โอเคแล้วตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงิน base 2มาแล้วด้วยนะโอเคมี Dragoon แตกไปนะอุ้ยแล้วมันติดโมเดลซ้อนกันด้วย โอ้แล้วตรงนี้มี Dragoon ลงมาเพิ่มเติมโอ้ไม่แน่นะฝั่งสีแดงอาจจะกันบ้านได้ก็ได้นะ แต่ตอนนี้Sentry Energy ก็ร่อยหรอนะฮะเรียกว่าหมดเลยก็ได้นะครับแล้วตรงนี้วิ่งตามเลยนะครับ เห็นไหมครับมีการ warp Stalker ลงมาเพิ่มเติมปะทะต่อได้นะฝั่งสีน้ำเงินคุณ Rebellion นะฮะ อันนี้แค่ตาแรกนะยังเดือดขนาดนี้นะครับผมตาต่อไปนี่ ก็น่าจะเดือดนะฮะReaver มาแล้วนะครับผมโอ้อาวุธอันตรายนะฮะ ตรงนี้ยังไงครับโอ้ต้องทำ kiting แล้วฮะจังหวะนี้ยิงไปบึ้มนะครับแต่ไม่แตกนะฮะ โอ้โหตรงนี้เอ้ยไม่ทันอู้นี่แหละครับคือ Warp Prism มันสามารถรับ unit ขึ้นยานจากระยะไกลได้นะไม่จำเป็นที่จะต้องไปลอยอยู่เหนือตัว unit นั้นนะ สามารถเอาไว้จูเขาเรียกว่าไงทำ dancing นะทำ kiting จุกหลบ Scarab ลูกกระสุนของไอ้ Reaver ได้อะ <laughs> นั่นนะครับ Scarab damage มาแล้วนะว่าแต่ Reaver ไปไหนอะแตกแล้วนะฮะตรงนี้มี shuttle อยู่นะฮะโอเค โอ้โหเห็นยานขนส่งของสองภาคอยู่ด้วยกันนี่มันเป็นภาพที่นานๆทีจะได้เห็นนะ <laughs> แต่ตอนนี้ฝั่งสีแดงนี่จะกันบ้านอยู่ไหมครับแล้วก็อุ้ยกลาง warp in ในจุด base 2เลยนะ เรียบร้อยครับ GG ฮะฝั่งสีแดงไม่น่าไหวนะครับ เว้นแต่ว่าจะซื้อเวลานะฮะตรงนี้ไม่ครับ Dragoon ลงมาก็แตกไปอีกนะแล้วตรงนี้คุณไม่สอย shuttle ทิ้งนะฮะ ยังนะครับแต่ตรงนี้drop Immortal ลงมานะฮะเรียบร้อยครับกำลังจะแหกเข้าไปแล้วฮะจังหวะนี้ Reaver มาแล้วนะครับ ไม่มีกระสุนนะฮะ ตรงนี้ยังไงครับสร้างเสร็จแล้วปล่อยออกไปลูกนึง Immortal ไม่แตกนะฮะ ตรงนี้โอ้โหกลางเลยฮะ Stalker แมปลงมาอย่างนี้เรียบร้อยแล้วยังไงครับ Reaver ยังอยู่ shuttle แตกเรียบร้อยครับ Reaver ก็ตามไปด้วยนะฮะ GG ครับฝั่งสีแดงไม่เหลืออะไรแล้วครับ สร้าง unit ขึ้นมาก็ไม่น่าจะทันแล้วฮะจังหวะนี้ โอ้โห ประเด็นคือฝั่งสีน้ำเงินเขาเล่น Warp Prism ไงเล่น warp in นะอย่างที่ผมเคยพูดไว้ต้นเกมนะฮะว่าฝั่งสีแดงเนี่ยจะป้องกันยากนะฮะ เพราะว่าเป็น Protoss ภาคแรกนะสุดท้ายเขาก็ได้ GG ไปนะครับผมโอ้โห ด้วยอานิสงส์ของตัว Warp Prism ล้วนๆเลยนะฮะเนี่ย <laughs> อ่ะชัยชนะได้ตกเป็นของคุณ Rebellion ฝั่งสีน้ำเงินนะในตาแรกนี้นะครับโอเคครับไปที่เกมต่อไปกันได้เลยนะฮะ มาต่อกันในตาที่2นะฮะ คราวนี้อยู่ใน map Retro นะซึ่งเป็น map ของภาคแรกนะครับ <coughs> คุณ Rebellion นะ ยังคงเล่นเป็น Protoss จากภาค 2 เช่นเดิมนะสีเดิมเลยนะครับอยู่ฝั่งขวาบนนะส่วน Liquid Skill ก็เป็น Protoss ภาคแรกนะอยู่ฝั่งซ้ายล่างนะสีแดงนะครับผม มาดูกันนะว่าจะเป็นเช่นไรนะครับเพราะว่าตาที่แล้วนี่คุณ Liquid Skill เสียคะแนนไปนะฮะ คราวนี้คุณ Rebellion ก็อาจจะต้องดุดันหน่อยนะต้องพยายามเอาแต้มใหม่ได้นะ เพราะถ้าหากว่าชนะในตานี้นี่ก็คือเข้าสู่รอบ4คนเลยนะเพราะว่ารอบนี้มันเป็นรอบ8คนนะคู่สุดท้ายเอ๊ะคู่ใช่คู่สุดท้ายแล้วนะคู่นี้ของรอบ8คนนะฮะ ก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ ตรงนี้เปิดบ่อแก๊สขึ้นมานะครับฝั่งสีน้ำเงินนะ2บ่อเลยนะครับ โอ้อย่างรวดเร็วนะ ฝั่งสีแดงก็เช่นกันแล้วตอนนี้ก็สลับกันสเกลอยู่นะ ไม่เจอนะครับสีน้ำเงินก็ไหลมาฝั่งนี้นี่เจอแน่นอนนะสีแดงก็ไหลมาฝั่งนี้นี่ก็เจอแน่นอนเช่นกันนะ แล้วอันนี้อะไร อ๋อ Double Gateway นะ โอเค เข้าใจได้ แต่ว่าฝั่งสีแดงสร้างเสร็จแล้วนะฮะ สีน้ำเงินก็เสร็จแล้วนี่หว่า <laughs> อ่ะ เปิดเป็น Cybernetic Core นะครับ สิ่งก่อสร้างที่จำเป็นมากๆนะ ตอนนี้ออกเป็น Zealot มาก่อนนะ แล้วทำไมเซตไว้ไกลจัง เอ๊ะ ฝั่งสีแดง อ๋อ สีแดงยังไม่ได้ scout จุดนี้นะฮะ แต่สีแดงเห็นแล้วนะฮะว่าสีน้ำเงินเกิดจุดนี้นะฮะ เพราะว่า map Retro เนี่ยมันเป็น map ผู้เล่น4คนนะ จริงๆมันเอาไว้เล่นเกมประเภททีม 2-2 นะ ตอนนี้ว่าไงฝั่งสีน้ำเงินเข้ามา scout เจอ Zealot วิ่งไล่นะฮะ โอเค Cyber Core มาแล้วเปิดเป็น Dragoon 2ตัวเลยนะ เช่นเดิมเลยนะครับ เหมือนเกมที่แล้วเป๊ะเลยนะ แต่ว่า Singularity Charge ยังไม่มานะ ยังไม่ได้กดมา ส่วนฝั่งสีน้ำเงินกด Warp Gate มาแล้วนะฮะ โอเค เปิดเป็น Double Stalker นะครับผม ซึ่งตรงนี้ฝั่งสีแดงก็Singularity Charge มาเช่นกันนะ เพิ่มระยะยิงให้กับ Dragoon นะ แต่ว่าฝั่งสีแดงนี้เขาก็ยัง scout ต่อไปนะ Robotic Facility เจอแล้วนะครับว่าฝั่งสีน้ำเงินเล่นอาวุธหนักนะฮะ อาจจะเล่น Warp Prism เหมือนตาที่แล้วก็ได้นะฮะก็มาดูกันนะครับ อู้ Shield Battery สร้างไว้ข้างล่างอย่างนี้เลยเหรอ ก็ถือว่าดีอยู่นะฮะเอาไว้เติมคือระยะ ส่งไฟของ Pylon มันก็ถึงพอดีแล้วนะมันถึงวางได้นะฮะ <coughs> ตรงนี้ทำยังไง เอ้ยทำอะไรครับ ฝั่งสีน้ำเงินอาจยิงก้อนหินทิ้งนะฮะ ตาที่แล้วเจอ Dragoon มาบุกนะ แต่ว่าไม่มี Shield Battery คอย support นะครับ คราวนี้มีแล้วนะฮะ พอยืนสู้ได้อยู่นะจังหวะนี้ Shield เสียหายก็กลับมาเติมนะครับ มี Zealot ตามมาด้วยตัวหนึ่งนะครับStalker อีกตัวตามมาแล้วนะครับ Warp Gate ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะ ฝั่งสีแดงยังไงครับ ต้องกันไม่ให้เขาได้แต้มไปให้ได้นะ ในตานี้ แต่จะทำได้หรือเปล่านะครับ โอ้ยมีวัวด้วย เอ๊ะวัวหรือแกะ วัวสิ ลายแบบนี้ <laughs> ขึ้นไปทำอะไรบนนั้นแต่ว่าตอนนี้นะครับ โอ้ย Shield Battery อ้าว Energy หมดแล้วด้วยนะ โดนยิงอยู่นะครับ แตกแน่นอนครับ บึ้มนั่นไง เรียบร้อย Warp Gate จะเสร็จภายใน 7 6 5 4 3 2 1 เรียบร้อย นะครับผม กลางเลยนะฮะ แล้วตรงนี้ Robotic Facility มาแล้วนะครับ กดเป็น Immortal นะ ส่วนฝั่งสีแดงก็ Robo เช่นกันนะ แล้วนี่อะไรเนี่ย Robotic Support Bay ขึ้น Reaver นะฮะ น่าจะเล่น Shuttle Reaver เหมือนเดิมนั่นแหละ แล้วตรงนี้ยังไงครับ อุ้ย Proxy Pylon โอ้โห แล้วแอบมาเปิด Adept ตรงนี้ แตกหนึ่งนะ Adept Pylon อันนี้นี่ไม่น่ารอดอยู่แล้วนะ ตรงนี้ Adept เข้ามายังไงครับ แยกร่างมานะจุดนี้ ขึ้นบ้านได้ไหม ขึ้นไม่ได้นะครับ เจอ shield battery ตันทางนะ <laughs> ตอนนี้ฝั่งสีแดงยังไม่ออกไปบุกนะฮะ เพราะว่าเหมือนว่าจะรอให้ Shuttle Reaver พร้อมก่อนนะฮะประมาณนี้มาแล้ว โอเค Shuttle ยานขนส่งนะฮะ ยานขนส่งของภาคแรก ส่วนฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยตอนนี้ก็เดินทัพแล้วนะครับ อ้าว มี Warp Prism มา support เช่นเดิมนะฮะ มี Sentry Stalker Immortal นะฮะ composition เดิมเป๊ะเลยนะ แต่ก็อย่างที่บอกนะ มาดูกันนะครับว่าฝั่งสีแดงเขาจะกันบ้านยังไง ตอนนี้เขามี gateway อยู่แค่ 2 หลังเองนะ3 หลัง หลังที่ 3กำลังสร้างอยู่นะ Robotic Support Bay กำลัง research เพิ่ม ความเร็วในการเคลื่อนที่ให้กับตัว shuttle อยู่นะ ว่าแต่ shuttle ออกอยู่นี่นะ shuttle นี่รู้สึกว่าใน Discord เนี่ยเขาจะทำโมเดลใหม่ออกมาแล้วนะ แต่ไม่แน่ใจว่าเอาลง mod หรือยังนะ แต่ที่แน่ๆนะครับเพราะตัวนี้วิ่งมาตายนะครับ <laughs> เศษซากกระจุยกระจาย นะฮะแล้วตรงนี้ไม่ครับ shuttle บินเข้ามาตรงนี้อีกนะครับปะทะกันแล้วครับอย่างยิ่งใหญ่เป็นการเสกภาพลวงตาขึ้นมาด้วยนะฮะ ตรงนี้ Dragoon พังไปนะฮะเรียบร้อย โอ้แต่ว่า Reaver ยังอยู่ไหมยังอยู่นะ ตรงนี้ warp อะไรลงมาครับ warp Zealot ลงมานะฮะแต่ว่า Zealot ไม่มีชาร์จนะครับมันจะวิ่งช้านะเนี่ย แต่ก็พอไปแทงกับตัว Dragoon ได้อยู่นะเอ๊ะแต่ว่า Dragoon น่าจะวิ่งเร็วกว่าป่ะ ใช่ Dragoon วิ่งเร็วกว่านะฮะแล้วตรงนี้ว่าไงครับฝั่งสีแดง ต้องเที่ยวรับเที่ยวถอยนะฮะ แต่ตรงนี้ drop Reaver ลงมาตกเป็นเป้านิ่งให้ Stalker ยิงเรียบร้อยครับ รับขึ้นยานไม่ทันนะฮะไปแล้วครับ Reaver แล้วตรงนี้กดมาอีกตัวหนึ่งนะฮะจะทันหรือเปล่าอาจจะไม่ทันก็ได้นะดูทรงแล้ว ตรงนี้ Pylon บึ้มไปแล้วนะsupply ยังไม่บล็อกนะฮะยิง base ต่อเลยนะยิง Nexus นะครับผม ตรงนี้ไว้ครับปะทะกันโอเคอะ สลับเป้าหมายมายิง Nexus เอาให้บึ้มสิครับเรียบร้อยครับบึ้มไปแล้วนะ แล้วตรงนี้ Warp Prism ยังอยู่นะครับนี่จุกหลบเกือบพังนะฮะยังรอดอยู่นะ Warp Prism แล้วตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินบุกขึ้นมา ที่จุดเกิดแล้วนะฮะจังหวะนี้จริงๆน่าจะยิง Pylon ทิ้งเลยนะเนี่ย ตรงนี้เอา Reaver ออกมาได้ทันการพอดีนะฮะ gateway แตกหนึ่งนะครับ จะแตก2หรือเปล่าก็มาดูนะฮะ ที่แน่ๆนะครับ Pylon นี่น่าจะพังนะพังไปแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วตรงนี้ gateway ไปแล้วนะ Dragoon ยังสร้างไม่เสร็จเลยนะครับ โอ้โหฝั่งสีแดงมี gateway เหลืออยู่แค่2หลังนะที่ใช้งานได้นะครับแล้วตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินเขาก็ค่อยๆดันขึ้นมา Reaver แตกไปแล้วเรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้โอ้โหมีการทำ Immortal Kiting ด้วยนะ Dancing Kiting นั่นแหละ ฝั่งสีน้ำเงินกลางเลยนะฮะเรียก Zealot ลงมาอีก3คนเรียบร้อยครับ Warp Prism แตกไปแล้วแต่ว่า Zealot นี่เรียกออกมาได้ทันอยู่นะฮะ จังหวะนี้ยังไงครับ วิ่งอ้อมหน้าอ้อมหลังนะฮะ ตรงนี้ โอ้โห ได้ไหมครับ ตรงนี้ โอ้โห ถึงกับต้องเอา probe มาไล่ช็อตนะฮะ ตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงิน เอ้ย ฝั่งสีแดง อ้อ เหลือแร่อยู่นะ จำนวนนิดหน่อย <laughs> อ่ะ แล้วตรงนี้ยังไงครับ ยิง pylon ให้แตกนะครับ แตกสิครับ เรียบร้อยครับ ไฟดับนะฮะ จังหวะนี้ robo ยังสร้างไม่เสร็จเลยนะ Reaver นี่เกือบจะออกมาได้อยู่แล้วนะฮะ ตรงนี้ว่ายังไงครับ Immortal แตกแน่นอนฮะ จังหวะนี้ ไม่รอดนะครับ ปะทะกันขนาดนี้ บึ้มเรียบร้อย ศูนย์สลายหายไปแทบไม่เหลือซากนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณ Liquid Skill ก็ได้กด GG ไปอยู่ดีนะ เพราะว่าตอนนี้ฝั่งเสียงเขาก็สร้างกองทัพเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วด้วยนะ แล้วก็ตัวเองเนี่ยน่าจะสู้ไม่ไหวแน่นอนนะครับ โอ้โห ไฟดับขนาดนี้นะ กว่าจะสร้าง pylon นะครับ กว่าจะเปิดใช้งานได้นะฮะ มันนานนะครับ โอเคครับ สรุปคุณ Rebellion ก็ชนะไปอีกรอบหนึ่งนะ ทำให้เขาชนะคะแนนไปด้วย คะแนน 2-0 นะ สามารถเข้าสู่รอบต่อไปได้นะ ยินดีด้วยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ